คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกมพระถังคำหยังนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่สยามหกหกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม bet เก้าสิบ ไปก่อนแล้วกัน ใส่ auto สักเออสิบหมุนแล้วกันนะผู้ชม เกมนี้ก็เล่นต่อจากเกม Bikini Paradise นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สองแล้วกันนะอ่ะมาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ทุน ห้าพัน ขอกำไรสักหมื่นหนึ่งก็ยังดีนะครับ ได้นี่ผมเลิกเลยนะ <laughs> เกมนี้ก็ scatter ลงสามแถวกลางนะครับ ได้เข้าไปลุ้น free game นะ น่าจะหมุนฟรีแปดรอบนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มา เดี๋ยวขอเพิ่ม bet แล้วกัน bet เก้าสิบน่าจะไม่ได้เรื่องนะ <laughs> มาเดี๋ยวเอา bet ร้อยยี่สิบแล้วกันท่านผู้ชม น่าจะไม่เยอะไปนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็จะเพิ่ม auto สักสามสิบหมุนแล้วกันนะ มาจัดไปเลยครับผมดูดิว่าจะมาหรือเปล่านะครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไง จังหวะนี้ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน มาเบ้า มาเบ้า โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แม่งมาว่ะ หมุนฟรีแปดหมุนนะฮะ เข้าฟรี bet ร้อยยี่สิบนะท่านผู้ชม ดูดิว่าจะลั่นหรือเปล่านะ เกมนี้ผมเคยเสกได้เยอะสุดก็ประมาณสี่ตัวก็สองครั้งนะ <laughs> แต่ก็นานแล้วนะครับ แต่พักหลังมาก็เข้ามาเล่นก็เสกได้เยอะสุดก็ประมาณสามตัวนะครับ เกมนี้ก็สะสมตัวไว้ให้ครบสามตัวนะท่านผู้ชมก็จะเสกตัวละครแต่ละตัวให้เป็นสีทองนะครับ แล้วก็จะเพิ่มรอบหมุนให้สองรอบนะครับ โอ้โห โอเคครับผม รอบนี้ก็ได้มาที่สามร้อยหกสิบนะ ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม ได้ทุนไปต่อแล้วกันนะ <laughs> แม่สู้ต่อเลยครับผมอือหือ อือหือ มาหน่อยเพื่อน เริ่มเงียบแล้วนะท่านผู้ชม เริ่มเงียบแล้วนะครับ มารอบนี้ขอแล้วกัน ตักทีเพื่อน เอาหน่อย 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 จัดไปครับ มา ดูดิรอบนี้จะเกลือเหมือนรอบแรกหรือเปล่านะ โอเคสวย มา เก็บตัววายไปก่อนนะผู้ชม โอเค อือหือ ดอกนี้จัดไปครับ มา ตัววายมาดีอยู่นะครับ บอกเพิ่มอีกสองรอบนะครับ มาของฟรีจัดไปเพื่อน รอบนี้ก็ขอให้เสกสามตัวอย่างน้อยก็ยังดีนะฮะท่านผู้ชม ดูที่ว่าจะได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาตอนนี้ก็เสกไปแล้วสองตัวนะครับ เมื่อ ขอตัวไวลั่นๆแล้วกันนะท่านผู้ชม มาตอนนี้หมุนฟรีเลยที่สี่รอบนะครับ ได้หรือเปล่า โอเคสวย บวกเพิ่มอีกสองรอบนะครับ มาดิเพื่อน เอาดิ มา เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ดูดิว่าจะได้หรือเปล่านะ ถ้าบอกถ้า เสกครบสี่ตัวนี้บอกได้เลยว่าบันเทิงเลยนะท่านผู้ชม อื้อหือ ดอกนี้เอาดิ เอาดิเพื่อน โอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไงท่านผู้ชม อื้อหือ ได้มาที่ห้าพันสี่สิบนะครับ มา ลุยต่อเลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดอกนี้แม่งจัดไปครับท่านผู้ชม เอาว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตอนนี้ตัวเลขไหลไม่หยุดเลยนะครับ แตกหมื่นหรือเปล่า เอาแล้วไง เอาแล้วไงท่านผู้ชม เมกาวินครับผม มีหวังซุปเปอร์นะผมว่า โอ้โห เรียบร้อย เอาดิ แตกหมื่น แตกหมื่นเพื่อน อื้อหือ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ได้มาที่หมื่นสี่นะครับ โอ้โห ดอกนี้โคตรลั่นครับ มา เหลือสามรอบสุดท้ายนะครับ ยังไงก็กำไรนะ เสกไม่ครบสี่ตัวก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจบฟรีเกมนี้ผมว่าจะพอเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาที่สองหมื่นสี่แล้วนะฮะ มา ดูดิว่าจะลั่นเท่าไหร่นะ รอบนี้ว่าจังไหนเพื่อน โอ้โห ได้มาที่สองพันหกร้อยสี่สิบนะครับ มา รวมยอดครับผม โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้มาที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ หมุนฟรี สิบสี่ รอบนะ ก็พระถังวันนี้ก็ถือว่า มาดีอยู่เหมือนกันนะครับแม่ เดี๋ยวหาเกมใหม่เล่นต่อแล้วกัน เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันท่านผู้ชม ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ